นทองแชร์กงหมิวเหมาะสำหรับช่วงสงกรานต์มันเป็นช่วงเปลี่ยนดวง
ถูก ใช
ดังนั้น่ใครอยากดวงดีอยากจะเสริมดวงอยากจะมีแผ่นดวงเพราะอย่างที่บอกว่าวันเนี้ยทุกคนได้เห็นความสำเร็จแล้ว
อืม นี่
จริง
แต่วันนี้คุณจะได้เห็นเลยว่าพ่อโจเห็นไหม
ถูกหวยสามงวดต่อกันแล้ว
นาน
เฮ้ย ยังไง
ถูกหวยสามงวดต่อกันแล้ว
เขาใส่ไว้ในหลังโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นวันนี้ถ้าใครเห็นพ่อโจกับหญิงปัง คุณอยากปังด้วยรีบเสร็จนี้เลยไม่ต้องบินถึงฮ่องกงนะครับอันนี้ตกใจมากเลยนะเพราะถ้าบินไปบูชาฮ่องกงหลายพันบาทเลยอ่ามา
จริงค่ะ มาแล้วมาแล้วจริง จริงค่ะ
850 บาทได้ถึง 5 อย่างเลยจ้า มาใกล้ความจริงแล้ว เอาละตอนนี้นะครับยืนยันด่วนต้องบอกว่า
ยืนยันยืนยันเลยนะคะ
999 มาถึงแล้ว แต่ตอนนี้รอการยืนยันจากคุณจ้ามา
ถูก เอ๊
ขอดูยอดหนะครับ ขอดูยอดนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เร็ว
อ่
อ่าพ่อตื่นเต้
เร็วเร็ว
า
นขออนุญาตหน่อย
เร็ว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 ขอดูยอดเฮ
เอ้ย้
ย
อิง
สองหมื่นหกพันอีกสองหมื่นหกพัน
อีกนิดเดียวสองหมื่นหกพัน
เออ
อีกสองหมื่นอิง
อีกสองหมื่นหกพัน
อีกสองหมื่นหกพัน
พูด อิงพูดอีกสองหมื่นหกพัน
โอ้ย
พ่อแม่พี่จ๋า
จะร้องแล้ว
อ่าถึงคิว ถึงคิวอุ๋งอิงอ้อนแล้ว
อ่ะมามามา
อ่าเมื่อกี้
อ่
มามา
อีก
า
เหลืออีกสองหมื่นหกพัน
อ่ะทุกท่านสบตาองค์
พ่อพ่อแม่แม่
แม่หนึ่งก็มา
อิงจ้า
เฮ้ยเฮ้ยแปด
เฮ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หมื่น เฮ้ย
เฮ้ย
ใกล้แล้ว
เร็วๆ อีกสองอีกหมื่นกว่าบาทอ่ะอุ๋งอิงอ้อน
พี่ออสเดี๋ยว
อยากให้อุ๋งอิงสบ
พ่อแม่
เจ็บคอ
สบตาพ่อพ่อแม่แม่
พี่จ๋า ช่วยหลานนี่หน่อยเบลล่าบูบู
โอ้
อุ้ยดูมาขึ้นมาปึ้งสามแสนเลยอ่ะดูดู
พ่อ พ่อสั่งสองรอบเลยคิดดูดิโอ้โหบางคนสั่งสองสามเลย
หนูเครียดอ่ะอะไรนะ
เพื่อลูกเลยนะเนี่ย
แต่ว่าบูบูสั่งแล้วครับแปดห้าเจ็ดอ๋อ
เฮ้ย
มาเลยครับใกล้แล้วครับเหลืออีกหมื่น
หมื่นหก
หมื่นหก
หนึ่งหมื่นหกนะครับ
หมื่นหกอ่ะ
อ่าเดี๋ยวพ่อโจเหมาเลยค่ะ
ซอยหล่าแน่ซอยหล่าแน่
ช่วยหลานนี่ด้วยจ้า
เออ พอโจอ่อนซอยลูกๆเนี่ย
โอนเรียบร้อยว่ะ
เอามาครับพี่น้องครับนี่อยากให้นั่งได้ครับแต่ฮักดีไหม
อื ม
เนี่ยน่ารักดี
เนี่ย น้องลาบูบูอยากไปอยู่กับอุงอิงแล้วเนี่ย
อ่า
แล้วบู
แล้วพ่อพ่อแม่แม่สั่งได้อะไรคะ
นี่แหละ
ได้อะไรคะ
เออ
เออ หมอนอิงเข้าไปอ้อน
นะคะ
เดี๋ยวนี้
มานี่ได้สามห่อใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ กูต้าหนึ่งเดือนครึ่ง
พ่อโจหล่อมาก
ครับ
นะคะ ได้สามห่อใหญ่แล้วก็ได้
เออ
โจหล่อมาก
กระบอกน้ำด้วยนะคะ ได้กระบอกน้ำพ่อโจงอิง
โซเฟียก็มาแล้วนี่นะโซเฟียนี่อยู่กับพ่อเนี่ย
เย้
นี่
ตัวประกัน
เอาโซเฟียก็มาด้วย
ตัวประกันโซเฟีย
ใช่ครับ
เอาเหลือไม่ถึงหมื่นแล้ว
เอ้าเอ้าเหลืออีกเจ็ดพันกว่า
เร็ว เร็วเร็วอีกเจ็ดพันกว่าเร็วเร็วทุกท่านเร็วเร็ว
เจ็ดพันกว่า อีกเจ็ดพันกว่า
เตรียมแคปหน้าจอเลยนะครับนี่เป็นประวัติศาสตร์ที่เราจะเห็นว่าลาบูบูตัวใหญ่จะไปอยู่กับอุ๋งอิงแล้วเฮ้ยเอาละน้องอ้าปากค้างแล้ว
อีกเจ็ดพันกว่า
ใจ
ให้พ่อกอดน้ำแน่เด้อ
เอ
อ่ามามา
ลา
อ
มามามาโอ้ยเตรียมส่งพ่อ
บูบู สิได้แล้ว
ก็ไอ้
เดี๋ยวเอ้ย
สี่พันอีกห้า
เร็ว
เอ้ย
พัน
เร็ว
อีกสี่พันกว่าแล้วพี่น้อง
เร็วเร็วอีกสี่พันกว่า
เร็ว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 
อีกสี่พันกว่า
เร็ว
ดังนั้น
น้ำตาจะไหล
ดังนั้นใครที่เข้ามาใหม่ใครที่เข้ามาใหม่ขอย้ำนะครับ
ตัวบักใหญ่แล้วครับ
วันนี้ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ยืนยันออเดอร์หรือใครที่อยากจะ confirm เพิ่มยืนยันออเดอร์เพิ่มนะครับ ได้นี่เลยนะครับกูต้าสามห่อนะครับกูต้าสามห่อแล้วยังมีกระบอกน้ำ
ครับ อ่า
ต้องบอกว่าไม่สามารถหาได้ที่ไหน เพราะว่าจะเป็นลายของพ่อโจและน้องอุ๋งอิงเท่านั้นไม่พอนะครับแผงทองจากแชร์กงหมิว
ถูก
ทั้งหมดนี้ตอนนี้ถ้าใครกดตะกร้าเนี่ย ราคาเพียง 850 บาทเฮ้ยเร็วๆเอาละเรารอกัน
confirm confirm อีกสี่พันกว่า
อัปเดต
รอกดรอกดยืนยัน
บาทแล้วอีกสี่พันกว่าบาท
เร็วเร็ว เร็ว
เตรียมกินเลยอ่ะ
เร็วเตรียมกรี๊ดเลยนะครับ
เด้งขึ้นมา
เด้งขึ้นมาเด้งขึ้น
เด้งขึ้นมา
อุงมาจงมา
มา จง
โอ้ย
จงมาจง
มา
เครียด
มาจงมาจงมาจงมา
จงมา ขอคาถาอุ๋งอิงหน่อยพ่อคาถาอุ๋งอิงเร็วอ้าวอ่ะแต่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 อ่ะแต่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 
อ่ะคุณวันมาส่งมอบค่
แม่มาส่ง
อ่ะขอเสียงปรบมือให้คุณ
ะ
มอ
วันหน่อยแล้ว
ยอดสามแสนพอดีนะทุกคน
อ่า
โอ้
ยอดสามแสนดูหน้าก่อน
ยืนเลยยืนเลยยืนอุ๋งอิง
ยืนยืน
ดูหน้า
ยืนอุ๋งอิงยืนลูก
ยืนยืนยืน
สามแสนห้าพันสี่ร้อยสามสิบแปดบาทสี่สามแปด
อ่ายืนลูกอิงยื
เอาเอง
อ่
น
ยืน
า
อ่า
แล้ววันนี้ความสำเร็จนี้เกิดจากทุกคนที่เป็น FC ที่รักอุ๋งอิงและพ่อ
โอ้ย
โอ้
โจ
ดีใจอ่ะ
ทำให้อุ๋งอิงมีวันนี้ปรบมือเย้
แต่ว่าเดี๋ยวเรามีของทางบ้านก็มีอีกสามกล่องนะคะ เตรียมตัวเลยแม่
ยังเหลือให้ทางบ้าน ไม่ใช่เหลือนะ
ของจริงของแท
ของทางบ้านอีกหลายกล่องเลย
้
ว้
เออ
ได้หลายกล่องไงแต่รอบนี้
าเรา
ให้อีกหลายกล่อง
ไงรอบนี้ที่บอกฮอต 99ไง
มันน่ารักมาก
เอาลาบูบูเสียงสองละ
มีมันมีเสื้อผ้าใส่ด้วยนะ
มีสบายด้วยนะ
มีเสื้อผ้าเปลี่ยนด้วยอ่า
มีเสื้อผ้าเปลี่ยน ต่อไปของทางบ้านค่ะ
ของทางบ้านแล้ว
เตรียมตัวมังกร
พ่อโจ พ่อโจนับ
โอเค
ครับ
หนึ่งถึงห้า
เอาละ
อยากเตรียมตัวนะครับพ่อโจมาเขาดาว
ทางบ้านเตรียมตัวทางบ้านเตรียม
ทางบ้านเตรียม
เลย
ตัว
ตัว ทางบ้านเตรียมตัว
หนึ่ง
สอง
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 เฮ้ยอันนี่ก็เสียวเหมือนกัน
สามสี่
สาม
และ
เอ้า
ห้า
ห้า
เร็วๆกดแล้ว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 
เร็ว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 กดเลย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  โอ้โห เอาเร็วๆครับ ตอนนี้นะครับ ใครที่พร้อมกดเลยนะครับ
ลุ้นครับ ลุ้นครับ
ย้ำเลยนะครับว่าคุณจะเป็นคนคนนั้นหรือไม่ ตอนเนี้ยถ้าใครมีเนี่ยต้องบอกเลยว่า
ใช่
เป็นคนพิเศษ
มันมันคือแบบว่า
เพราะว่าไม่ได้
มันไม่ตกเทรนด์
ไม่ตกเทรนด์และที่สำคัญหายากมากวันนี้ถ้าคุณไม่ได้เป็น FC อุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจ
ตัวเนี้ย สองหมื่น
สองหมื่นได้ไป
เอา เอามาเดี๋ยวไปกดเหรอ
แล้ววันนี้
มาเดี่ยวกดเหรอพี่
เอามาเนี่ย
พี่มาเดี๋ยวกดเหรอ
มาเดี่ยว
เบา
เอ้
คุณวัน
ย
ของไปกดด้วยได้ไหม
ได้
สิบเก้าบาทอ่
เฮ้ย เดี๋ยวออกจริงนะสิบ
สิบเก้า
ะ
เก้า
บาท
สิบเก้าบาทอ่ะ
บาททุกท่าน
หมดหรือยังคะ
มีครบยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย
อ่า ให้โอนเลยนะคะสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทให้โอนเลยตอนนี้นาทีนี้เลย
โอนเลยนะคะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะ
นะครับ
ประกาศ
ประกาศชื่อ
ประกาศรายชื่อคือ คือเราต้องบอกว่า
ครับ
อ่า TikTok อุ๋งอิ๋งเนี่ยคือเราซื่อตรง
อืม ใช่
ค่ะ
ใครได้เราประกาศชื่อเลย
ใช
เราประกาศ
ใช่ใช่
่
ชัดเจน
ใช่ใช่
และว่าเราใส่จริง
ใช่
ใช่
ว่าเราใส่จริงให้จริงแล้วประกาศชื่อเลย
ครับ
จริง
นะคะ
อ่ะ
รอครับสามคนผู้โชคดี
ใช่ แต่ถ้าน้องทำได้อีกสามแสนมีอีกตัวนะลูก
อ้าว
ใหญ่กว่านี้
มีคนบอกว่าให้พี่หมอนสักตัว
เดี๋ยวชอบแม่วัน
ดูของ
อ๋อ
แม่วันหันมา
ดูของแม่ดูของพี่หมอน
ไปไปดูของพี่หมอนก่อนค่ะนั่นเป็นลังค่ะ
พี่หมอนถือไปสิ
อ่ะพี่หมอนถือมา
เอาพี่หมอนมาขายเลย
พี่หมอนถือ
พี่หมอนมาขายกูต้าเลยค่ะ
ทำไมมาชีมาน่ารักขนาดนั้น
มีคนมาเม้นบอกว่าพี่ให้พี่หมอนสักตัวได้ไหมคะอ่า
ของพี่หมอนน่ะ
ได้แล้ว
เออ
ของพี่หมอนได้หกตัวเลย
ของพี่หมอนได้แล้วหกตัว
อ่ะ ทุกคนค่ะ
เออ
ปักปักห่อหนึ่งให้หน่อย ถ้าเซ็ตห่อหนึ่งถึง 999 ให้อีกสาม
อ่ะ
ของพี่หมอนเดี๋ยวมันหายนะ
เมื่อกี้มันถึงไปแล้วนะ มันถึงไปแล้วนะ
เดี๋ยวมันหายนะของพี่หมอนนะ
เก้าเก้าเก้าแล้วจ้ะ
ย างห่อหนึ่งยางห่อหนึ่งห่อหนึ่ง
อ๋อห่อหนึ่งยัง
ออเดอร์ออเดอร์
ยางห่อหนึ่งยางห่อหนึ่งยาง
ถ้าเซ็ตห่อหนึ่งถึง 999 เอาไปอีกสาม
ได้แบบนี้นะคะ
พวกเราไม่ต้องเหลือกันแล้ววันนี้อเล็ก
เดี๋ยวต้องเหลืออะไรนะอ่ะสำหรับคนงบน้อยนะ
ไม่ต้องเหลือละ
สามร้อยใช่ไหม
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
อ่าสามร้อยเก้าสิบ
390 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดใจ แล้วก็อยากจะร่วมลุ้น
อืม ใช่ อยากเอาไปทดลองงานก่อน
1 ห่อนะครับ อยากจะกดตะกร้าตอนนี้เรามีโปรอะไรครับคุณวัน
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากเลยแกะตัวแรกได้ตัวหน้า
ครับ ได้รับเป็น
เป็นโปรนี้นะคะ
กล่องเลยอ่ะ
จาก
มันต้องมี secret เยอะแน่เลยกล่องพี่
ครับ
590 เหลือ
หมอนอะ
390 เราลดให้ไปเลย 200 บาทไม่
เพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่
แต่เราไม่แบ่งหรอก
พอไม่พอ เราให้แผ่นทองอีกในราคา 390
ใช่
เท่ากับวันนี้ได้ฟรีไปเลย
มันมีกฎใหม่ห้ามเอาไปไว้หลัง
ใช
อ่
เวที
นะคะ
า
่
เซตนี้ในราคา
ใช่
390 นะคะ ครบ 999
คือว่า
เอาไปอีก 3 ตัว
วงเรามีกฎ
อ่ะ
เออ
ห้ามเอาเป็ดไปหลังเวที
แต่ต้องกดยืนยันนะ ไม่กดยืนยันเห็นนะ
เออ อ่ะ ดังนั้นถ้าใครที่ตอนเนี้ยโอกาสยังเป็นของคุณอยู่นะครับ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหน่อย อุ๋งอิงให้กำลังใจหน่อย เพราะเนี่ยห่อเดียวเองเพียงแค่ 390 บาทจ้า มา
ปักหมุดให้ด้วยนะคะ แอดมินอ่ะ
ปักหมุดขึ้นอยู่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ 632 ฮอตแล้วค่ะ
เย้
แจกอีกไหมนี่โอ๊ะ
ให้เฮ้ยไม่
แจกแจกอีก
ให้
ไม่ไม่
สามตัว
ให้
ไม่พูดแหลกสูงไม่ได้
ให้อีกไหม
ให้
เออโอเคให้อีกให้อีกให้อีก
ให้อีกในราคา 19 บาท
อ่า เปิดอีกเราจะเปิดอีกในราคา 19 บาท
แจวได้เราแจวได้
เราแจวได้
ค่ะ
แจว
เราให้ได้
เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน แบตเบิด
เราแจว
เปิดอีกไหมนี่แม่
เปิด
เปิดเปิด
กับเตงกับเตง
เปิดอีกไหมแม่มา
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคุณฮอตไปเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
หกร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
หกร้อยสี่สิบเจ็ด
ใครที่รอลาบูบูนะคะ
ฝากพี่
ช่วยกันนะคะ
ราบูบูตอนนี้อีก 3 ตัว 3ตัว
ฝากไว้ก่อนไหม
เดี๋ยวขอรายชื่อสามคนเมื่อกี้
ไม่ฝากไม่ฝากแล้ว
ไม่ฝากด้วย
อีกสองร้อยกว่าออเดอร์
200 กว่าออเดอร์
ทุกคนค่ะ รีบจิ้มรีบกดยืนยันนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆ ของอุ๋งอิงเนี่ย เราต้องพูดความจริง
อ่าราย